On net on phone on ถนน on ที วี on Face on journey ออนไลน์ทุกที่ on holiday On ใช้กับอะไรบ้าง ง่ายๆค่ะ แค่ท่องตามครูดิวพูดตาม on net on phone on ถนน on ที วี on face on journey ออนไลน์ทุกที่ on holiday on net on phone หมายความว่า on net ทั้งหลายนะฮะที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร เช่น อินเทอร์เน็ต เว็บไซต์เนี่ยเราใช้ on ทั้งหมดค่ะ หรือว่า on phone คือโทรศัพท์เนี่ยเราใช้คำว่า on the phone on ถนน on ที วี ถนนทุกสายนะคะ เราใช้ on หมดเลยอย่างเช่น on the street on the road หรือว่า ที วี หรือสิ่งที่เป็นจอนะคะ เราใช้ on ทั้งหมดค่ะ เช่น on television on the screen on face on journey face คือทุกอย่างที่เป็นเว็บไซต์นะคะอย่างเช่น Facebook Twitter เราใช้ on ค่ะ หรือว่าการเดินทางเช่น journey หรือว่าคำว่า trip เนี่ย เราใช้ on เหมือนกันค่ะ on face on journey คำว่า face คือโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะคะ อย่างเช่น Facebook Twitter เราใช้ on ค่ะ หรือคำว่า on journey แปลว่าการเดินทางเช่น on the journey หรือ on the trip ออนไลน์ทุกที่ on holiday หมายความว่าออนไลน์นะคะแปลว่าออนไลน์แล้วก็ on the line แปลว่าติดสายอยู่ หรือว่า holiday เป็นวันหยุดทั้งหลายนะคะ อย่างเช่น holiday vacation ก็ใช้ on ค่ะ ก่อนทำข้อสอบลองท่องเร็วๆ พร้อมกันอีกรอบสิคะสามสี่ on net on phone on ถนน on ที วี on face on journey ออนไลน์ทุกที่ on holiday ข้อสอบ TOEIC จะออกสอบแบบนี้ Rebecca found the information จุดจุด Google Google เป็นโซเชียลมีเดียเป็นเว็บไซต์ on net on phone เน็ตใช้ on ตอบข้อ A ข้อ สอง I will be going ขีด a long trip to Hawaii คำว่า trip แปลว่าการเดินทาง ลองท่องสิ on net on phone on ถนน on ที วี on face on journey journey คือ trip คำตอบคือ on ข้อ สาม Wait for me I am จุดจุด the way the way เป็นเส้นทางนะคะ ลองท่องสิ on net on phone on ถนน the way ถนนคำตอบคือ on รอฉันด้วย ฉันกำลังเดินทางไปอยู่ สรุปนะคะ on ใช้กับหลายอย่างมาก มีอะไรบ้าง ลองท่องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งทำท่าไปพร้อมกันเลยค่ะสามสี่ on net on phone on ถนน on ที วี on face on journey ออนไลน์ทุกที่ on holiday คอร์สครูดิว TOEIC ออนไลน์ เรียน grammar ผ่านกลอนและเพลงสนุกสนุกตะลุยโจทย์ พร้อมเทคนิคการทำข้อสอบแบบไม่ต้องแปล ไม่มีพื้นฐานเรียนกับครูดิวได้ไหม ได้ เพราะครูดิวเน้นสอนเทคนิค ไม่ต้องแม่น grammar ไม่ต้องมีพื้นฐาน แค่จำเทคนิคก็ทำข้อสอบได้แล้ว ไม่มีพื้นฐานต้องเรียนนานแค่ไหน คอร์สครูดิวเรียนทันใน สอง สัปดาห์ ลูกศิษย์ครูดิวเรียนแค่ สอง สัปดาห์ก่อนสอบ และเขาได้ หกร้อย กว่าด้วยนะคะ ทดลองติวฟรีได้ที่ opendurian dot com slash toeic underscore ครูดิว TOEIC ครูดิว ติวเลย